จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์นะคะเขาก็มีการจัดจัดประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดนะคะ เพื่อขับเคลื่อนแผนการสื่อสารให้ครอบคลุมทุกมิติค่ะ ที่ห้องประชุม สามศูนย์หนึ่ง ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ค่ะนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิรินะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานการประชุม คณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดของจังหวัดนครสวรรค์ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้มีความสอดคล้องกับเรื่องสื่อสารสำคัญของชาติ สิบเอ็ด เรื่องนะคะ แล้วก็ ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย ยี่สิบ ปี โดยคณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติได้ให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติฉบับที่ ห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ก็จะไปสู่การปฏิบัติการในระดับจังหวัดนะครับโดยเฉพาะมิติของการบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ให้สอดคล้องกับเรื่องสื่อสารที่สำคัญภายในประเทศและด้านต่างประเทศรวม สิบเอ็ด เรื่องได้แก่การฟื้นฟูผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวเพื่อรับการเปิดประเทศการพัฒนาทักษะอาชีพและการจัดหาตำแหน่งงานใหม่นะครับเพื่อความพร้อมต่อความต้องการหลังโควิด สิบเก้า ระบบสาธารณสุขและการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า เชิงรุก ความเข้าใจในวิถีชีวิตแบบ New Normal เพื่อใช้ในชีวิตกับโควิด สิบเก้า ระยะยาว การบริหารจัดการ การควบคุมแรงงานต่างด้าว การส่งเสริมค่านิยมที่ดีของไทย การปราบปรามการทุจริต และความโปร่งใสของรัฐ เอเปก สองพันยี่สิบสอง and Hub Thailand ศูนย์กลางของนานาชาติประเทศ Tech and Innovation นวัตกรรมไทย High Technology Healthcare สาธารณสุขไทยระดับโลก และ Thai Culture Universal Soft Power วัฒนธรรมไทยก้าวไกลสู่สากลครับ ทั้งนี้ที่ประชุมครับได้เห็นชอบแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดนครสวรรค์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะได้นำเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เพื่อขับเคลื่อนต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ